สวนทศกัณฐ์ครับ
หลังจากที่เรา CF ข้อไหลแนนซี่และได้รับสินค้าเมื่อวันที่ 27 เดือน 11 นะคะ วันนี้ก็จะมีเทคนิคว่าจะทำอย่างไรให้ตัวแนนซี่ของเราเนี่ยโตเร็ว โดยใช้ระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อไหลแนนซี่ที่เรา CF มานะคะ เขาก็จะเพาะมาในสเปกนัมมอสให้เราแบบนี้ ส่วนชิ้นนี้ก็คือผ่านการเพาะมาแล้วประมาณ 10 วันนะคะ ก็คืออัตราการงอกก็คือนิดหน่อยแบบนี้ วันนี้ก็เลยจะหาวิธีการเพาะใหม่นะคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆเอาส่วนที่เน่าทิ้งไป ก็จะเป็นตรงบริเวณที่แทงหน่อออกมาใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงบริเวณราก ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอาส่วนที่เน่าทิ้งไป ก็จะทำให้ส่วนอื่นที่ดีๆเน่าตามไปด้วยนะคะ ข้อแนะนำก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะสั่งข้อไหลของโคโลคาเซียนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกที่มีหน่อแทงขึ้นมานิดหน่อย หรือไม่ก็รากเยอะๆนะคะ เพราะจะทำให้อัตราการงอกดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุปลูกของเรานะคะ ก็จะมีเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์มีคุณสมบัติโปร่งระบายน้ำได้ดี พีทมอสก็จะมีคุณสมบัติมีสารอาหารทำให้พืชเจริญเติบโต หินภูเขาไฟก็จะมีคุณสมบัติไม่ทำให้ดินจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้เราก็มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากที่เราผสมวัสดุปลูกทั้ง 3 ชนิดนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ซึ่งวัสดุปลูกนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่การเพาะข้อไหล หรือต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
อันนี้เราก็จะใช้กระถางไซส์4นิ้วนะคะ ในการเพาะข้อไหลเนนซี่ของเรา อันดับแรกให้เพื่อนๆนำวัสดุปลูกที่เราผสมแล้วนะคะ รองก้นกระถางไปก่อน เอาลงไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องให้ถึงครึ่งกระถาง เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนำข้อไหลเนนซี่ของเราเนี่ย วางลงไปนะคะ แล้วเราก็จัดระบบรากของเขาให้ดีๆนะคะ อย่าให้รากของเขาขดงอ เพราะถ้ารากของเขาขดงอจะทำให้การเจริญเติบโตช้าลงนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาวัสดุปลูกเนี่ย กลบ ไม่ให้เห็นรากนะคะ เอาให้ทั่ว เว้นช่วงที่หน่อเขาโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ กบให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำสเปกนัมมอสนะคะ มาคลุมบริเวณหน้าดินให้ทั่ว เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าโคโลคาเซียเนี่ยต้องการความชื้นสูง ถ้าเกิดเขาได้ความชื้นที่เพียงพอ อัตราการเจริญเติบโตของเขาก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับวัสดุปลูกนะคะ ก็จะมีกระถางบัว แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ เราจะไม่อบก็ได้นะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตของเขาก็จะช้าลง แต่ถ้าเกิดเราอบก็ดี เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาก็จะได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเอากระถางบัวเนี่ยใส่เข้าไปในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ดึงถุงพลาสติกขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆจัดระเบียบกระถางให้ดีๆนะคะ ให้กระถางอยู่ตรงกลางถุงดีๆนะคะ เพื่อที่เวลาเรามัดปากถุง กระถางจะได้ไม่เบี้ยว แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำลงไปก้นกระถางนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่เรานำข้อไหลแนนซี่ลงไปในถังแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการมัดปากถุงพลาสติกให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีอากาศเข้าไปภายในได้ นะ หรือเขาจะเรียกวิธีการแบบนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวิธีการควบแน่นนะคะ เราก็จะรัด ลักษณะแบบนี้ให้แน่นที่สุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ผ่านไป 20 วันแล้วนะคะ เราก็ จะมาทำการเปิดดูข้อไหลแนนซี่ของเรานะคะ ว่าลักษณะเป็นแบบไหน โตได้แค่ไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ โตมากเลย ผ่านไปแค่ 20 วันเอง เห็นไหมคะ นี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ ความสูงก็ อยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะคะเนี่ย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจที่จะซื้อข้อไหลของโคโลคาเซียมาไว้เลี้ยงดูแลเองที่บ้านนะคะ ยังไงฝากกดติดตามและให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ